มานอนวัดได้กี่ปีแล้ว ได้อะไรเหรอ ฮะ ได้อะไร มันดีขึ้นเปล่า ดีขึ้นอยู่ โกรธง่ายเปล่า มา เอาใจเย็นๆเราทำมันมารักษาศีลก็เทศจะให้มันเย็นๆนะใจนั่นนะ ทำบุญให้ทานก็จะให้มันเย็น นั่งสมาธิภาวนา ค้นหาสัจธรรมก็อยากให้มันเย็น นะ ถ้าทำได้แล้วเนี่ยนั่งมันก็เย็นเดินมันก็เย็น สันบิณฑบาตมันก็เย็นนะ เย็นอยู่ตลอด อย่างที่เรานอนเนี่ยถ้าเราทำได้นะ มันเหมือนไม่ก็มีอะไรอันหนึ่งแหละเหมือนกับแอร์เนี่ยนะ มันออกตามร่างกายเนี่ยเย็นช่วยช่วยเนี่ยนะ อย่างเขานอนมันร้อนเนี่ยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับพัดลมนะ มันออกมาสังเกตดูโอ้ ท่านี่มันก็แปลกนี่ แต่ว่าเขาไม่ใช่นอนหลับเนี่ยนะถ้าหลับตาเขากำหนดไปกำหนดไปนะ ใจมันไปเกี่ยวยุ่งอะไรหรอก นะ มันอยู่กับที่แล้วมันอยู่กับตัวของมันนี่แหละ พอมันละเอียดเข้าละเอียดเข้าเนี่ยมันรู้ว่าคล้ายๆแบบความเย็นเนี่ยมันออกตามขน ขุมขนเราเนี่ยออกตามรอบร่างกายน่ะ เย็น ชุ่ยๆนะนี่นะ มาสังเกตดูว่าเราเวลาจิตมันถอนออกมาแล้ว มันก็ไปอีกสภาพหนึ่ง นี่แหละเรื่องการทำสมาธิเรื่องทำจิตนะ ถ้าทำไม่ได้จิตมันยังหยาบอยู่มันก็ร้อน อะไรมาผ่านหูผ่านตามันก็ร้อน นะให้สังเกตดูว่าเวลาเราไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ดวงจิตอยู่มาสิงสถิตอยู่ในร่างกายของเรา มาอยู่ในร่างอันเนี้ยย่างร่างอันหยาบๆเหม็นๆเน่าๆนี่แหละ ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์ แขนก็สวย ขาก็สวยตาก็สวย มันดูมันงามไปหมดทุกอย่าง ผิวเนี่ยผิวหนังเหมือนกันไม่มีตุ่มไม่มีตอผ่องใสเนี่ย ใจมันสบายใจมันสบาย นี่ มันลื่นเลงมันหลงอยู่ตลอดของมันนั่นแหละ ถ้าตัวหลงตัวของตัวเราก็ไปหลงคนอื่นเหมือนกันแหละ นี่นะนี่ก็เพื่อว่าร่างอันหนึ่ง ถ้าเราไปอยู่ในสำนักไหนก็ตาม ถ้าเขาจัดกุฏิให้อยู่ ไม่ถูกอกถูกใจ นี่เหมือนกับดวงจิตก้อนหนึ่งแหละเข้าไปอยู่ในนั้น ดูเถอะ สถานที่ก็คับแคบ หน้าต่างก็ไม่ดี ร้อนก็ร้อน เนี่ยนะ ไปมาก็ไม่สะดวก นี่ให้สังเกตดูมันจะร้อนขึ้นมาละ วุ่นวาย นะถ้าเราทำจิตทำกายทำใจได้แล้ว จะอยู่ยังไงมันก็สบายไม่ได้เดือดร้อน ขอว่าแต่ฝนตก ไม่เปียก นี่อันนี้ก็พอนะนี่เราไปสังเกตดูกิเลสของเรานะ เนี่ยเรื่องการทำจิตทำใจนะ อย่างเราอดข้าวอย่างนี้เราทำไปอย่างนี้ ใจมันเย็นสบายรื่นเริงในธรรมอยู่ตลอด ไม่ได้วุ่นวายอะไรความหิวความกระหายก็ไม่มี มีแต่ความดูดดื่มเดินหาทางพ้นทุกข์ อยากหนีจากเมียงนรกกองนี้ มันร้อน เราเกิดเราตายมากี่ภพกี่ชาตินะ นี่ แหละถ้าเราอดปัญญามันจะเกิด ถ้าอดแบบ สุ่มเดาแบบด้านๆเนี่ย อันนี้ลดแบบละค่าราคะตัณหา ราคะตัณหาเนี่ยถ้าเราบำรุงบำเรอมันมากเกินไป อะไรทุกสิ่งทุกอย่างบำเรอให้มันไปเกินไปให้ปุ๋ยมันเกินไปนะ นี่แหละมันจะก่อกวนของตัวเอง นะก่อกวน อยู่ไม่เป็นสุขละร้อนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยหนังมังสังเนี่ยมันแข็งกระด้างไปหมด นะแข็งกระด้างไปหมดเนี่ยแต่ว่าเอ็นสุดเนี่ยมันยังแข็งได้ เหมือนกับขาหมาเนี่ยเห็นขามาตายไหม นี่เวลามัน ขึ้นเนี่ยนะ นี่แหละให้สังเกตดู นี่แหละ ถ้าเราทำได้ ฆ่ามันได้ข่มมันได้ เนี่ยนะมันเนี่ยเหมือนบักเขียเผา ไม่อะไรหรอกเหมือนกับบักเขียเผา นี่สังเกตดูถ้าไม่รู้ก็ไปไม่ออกมันก็ซื้อมาจากตลาดให้เขาดู นี่แหละไม่มีพิษไม่มีสง จะสรรอะไรเข้าไปก็ตามไม่มีพิษมีสง